ากมองหาบ้านใจกลางเมืองตกแต่งสวยพร้อมเข้าอยู่ต้องห้ามพลาดหลังใหญ่สุดในโครงการพัฒสอนเพรทิชพัฒนาการ38ที่ตั้งพัฒสอนเพรทิศพัฒนาการ38แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครรายละเอียดบ้านเนื้อที่90.8ตารางวาขนาดใหญ่สุดในโครงการบ้านไทายใหญ่สุดแถมต่อเติมหลังบ้านเพิ่มพื้นที่ใช้สอยประมาณ290ตารางเมตร ความพิเศษคือฟุตบาทหน้าบ้านกว้าง4ี่เมตรกว้างสุดในโครงการมี3มห้องนอนสี่ห้องน้ำสองห้องนอนใหญ่มีระเบียงในตัวพื้นที่ชั้นล่างกว้างสามารถกั้นห้องนอนเพิ่มได้มีครัวยุโรปและครัวไทยสามารถจอดรถในบ้านได้ถึง4คันอยู่ถนนหลักหมู่บ้านพื้นที่จอดรถหน้าบ้านเหลือเฟือมีห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำในตัวหน้าบ้านหันออกทิศเหนือเดินทางสะดวกสามารถทะลุออกได้หลายถนนหลักได้แก่ถนนพัฒนาการ ออนนุทและถนนสีนครินใกล้ทางด่วนเข้าออกเมืองส่วนกลางครบครันสระว่ายน้ำฟิตเนสสวนยอมสถานที่ใกล้เคียงโลตัสพัฒนาการทัญยาพาร์คซีคอนสแควร์เดอะไนซ์เซ็นเตอร์พรามเก้าบิกซีเอ็กซ์ตาอ่อน,นุทโรงพยาบาลวิภารามต้องบอกว่าบ้านขนาดใหญ่สุดในโครงการนี้หาไม่ได้แล้วสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อคุณฤทธ 0942878264ลาย ID @thproperty investor www.thaipropertyinvestor.net